ลบมุมอะ chamfer อะได้ไหม จะดุ้งไหมเนี่ย เปิดรอบไปข้างไหนเนี่ยทางเนี้ย
ครับ
เปิดรอบไปข้างไหน
ไอ้นี่จ้ะ
เออก็มึงลบฝั่งเนี้ย ลองดิ ต้องสับขึ้นอะ เอาเอา เนี่ยสุดยอด ลบตรงไหนบ้าง
ลง ลงฝั่ง
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไปอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด
ดุ้ง
ช่วยบอกได้ไหม
นิดนึงไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
ฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
อ๋อ
ช่วยบอกได้